จนกระทั่งมีทั้งบันเทิงคดีภาคทีวีแล้วก็มีภาคหนังสือด้วยนิตยสารด้วยควบคู่กันไปซึ่งช่วงนั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงมาก
นิตยสารครับ พูดยากครับไอ้คำว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนี่มัน
ก็คือก็คือคนพูดถึง
ครับแต่เจ๊งแต่แต่แต่เราเจ๊งแล้ว
เรื่อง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 รายได้เปิ้ลไม่รู้ อ๋อแล้วถ้าเกิดพูดถึงแนวดนตรียังยังคงแนวร็อกอยู่ไหมคะ
แต่ช่วงหลังๆอย่างที่ผมทำชุดฝนโปรยไพรทำชุดเชนมีคู่หูเป็นลิงเนี่ยจะเป็นโฟล์ก
อืมแต่ว่าพี่มาโนชเองก็กำลังจะมีงานชิ้นพิเศษ ซึ่งตอนแรกดิฉันบอกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตซึ่งพี่บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่คอนเสิร์ตมันเหมือนกับเป็น รายการทีวีในรูปแบบของคอนเสิร์ต
แต่เป็นหนัง
แต่เป็นหนังเออ
หลายอย่างเหมือนกันครับ
แล้วเราจะใช้ชื่อว่าอะไรพี่ Movie in ที
ผมใช้ชื่อว่า
วี โอ้
ใช้ชื่อว่าคอนเสิร์ตบันเทิงคดี The Movie
อ๋อโอเค
ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยว